สวัสดีครับ ผมก็เป็นแค่ยูทูบเบอร์ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้เด่นดังอะไร ผมกำลังมองย้อนกลับไปกับสิ่งที่ผมได้ทำมา ในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาของผม ล้มลุกคลุกคลาน สนุกสนาน ตึงเครียด หลายๆอย่างก็ได้สอนเรา สนุกสนานไปกับมัน ทำคอนเทนต์ให้สนุก บางครั้งก็สนุกแบบแปลกๆ แต่ก็สนุกนะ การทำคอนเทนต์แต่ละครั้ง เหมือนเราได้ย้อนกลับไปดู เห็นกระจกสะท้อนเรา เห็นคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมาอย่างสนุกสนาน มันเป็นการเดินทางที่สนุกมากในแต่ละครั้ง และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่การเดินทางจะสนุกขึ้นเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือการเดินทางครั้งใหม่ โอเค ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับ ผมเพชร PJNinetySeven ครับ